อื้อหือ กรอบน่าดู
Very good.
สวัสดีครับพบกับผมทัศน์ครับในช่วงทำกินเองครับผมวันนี้นะครับเมนูที่จะทำนะครับเป็นไก่ทอดนะครับผมไก่ทอดของเราจะผสมแป้งนะครับผมแล้วก็จะใส่พริกแกงด้วยนะครับ โอเคมาดูวัตถุดิบที่ใช้นะจะมีอะไรบ้างนะครับผม หลักๆก็จะมีพริกแกงนะครับผม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย ชูรสแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือไก่ของเรานั่นเองครับผม เพื่อนๆจะใช้ส่วนไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราชอบนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นน่องแล้วก็ปีกบนนะครับผมล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะเพื่อนนะ อันนี้เราจะใส่พริกแกงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ผงนัวครับ เราผสมน้ำกับเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อนนั้นเพื่อนนะก่อนที่จะใส่แป้งนะครับผมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเวลาคนแล้วมันจะยากนะครับ เติมน้ำครับผม หลังจากนั้นคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วใส่แป้งเลยนะเพื่อนนะ ค่อยๆนะครับผม แล้วก็คนแป้งกับน้ำให้เข้ากันนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม ผสมแป้งกับเครื่องปรุงเสร็จเดี๋ยวเราตั้งน้ำมันเลยนะครับ น้ำมันร้อนแล้วครับเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยนะครับผม นี่นะครับไก่ของเรา นี่เลยครับเราก็ไก่เลยลงไปเลยนะครับ เอาไก่ใส่ไปในแป้งที่เราผสมเครื่องปรุงเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะเพื่อนนะนี่ นี่เราใช้ไฟปานกลางนะครับผม ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับนะครับ เมนูนี้ทำง่ายนะครับลองไปทำดูนะครับวัตถุดิบใกล้ตัวนะเพื่อนนะ น่ากินครับผม โอเคสุกแล้วครับผมสุกแล้วหนึ่งชิ้นนะ เหลืองน่าทานนะครับผมพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแป๊บนึงนะครับ เสร็จแล้วครับผมไก่ทอดพริกแกงนั่นเองครับโอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่เป็นไงบ้างครับน่ากินไหมเหลืองกรอบน่ากินเลยครับอันนี้จะเห็นเส้นใบมะกรูดด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวชิมกันนะครับ อืม กรอบน่าดูแล้วก็แล้วก็ได้กลิ่นพริกแกงนะครับหอมพริกแกงหอมใบมะกรูดนะครับผม อื้อหือกรอบน่าดู ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูไก่ทอดพริกแกงครับผมอร่อยแล้วก็หอมพริกแกงหอมใบมะกรูดด้วยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook YouTube TikTok ธนัทโพธิ์ทะเลไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ อืม